สวัสดีครับพี่น้อง แฟนๆ ของ คนธรรมดาบ้านๆครับ เป็นแฟนบ่แฟนกับ เอฟ ซี บ่ เอฟ ซี ก็ถือว่ายังเป็นช่องเกิดใหม่เนาะครับเนาะเออนี่บัดนี้คนธรรมดาบ้านๆสิพามา เลาะเบิงสวนปาล์มน้อยครับสวนปาล์มน้อย ปาล์มสามปีครับปาล์มสามปีครับ เออการมาเบิงสวนปาล์มวิธีใส่น้ำครับหดน้ำผม แต่ละมือแต่ละเว้นนี่มันก็อยู่กับหัวกับสวนนี่แหละครับ วนเวียนอยู่กันนี่แหละเกษตรกรเนาะครับเนาะ เกษตรกรเนี่ยครับเด้เด้เด้สวนปาล์มครับ นี่ต้นปาล์มอ่าเดี๋ยวนี้ใส่น้ำครับนี่ใส่น้ำทั้งสิ้นแล้วครับนี่ทอทอผมพอวีซีผมเจาะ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 หูน้ำไหลเบิดมือเลยครับ เบิ่งหมากปาล์มครับหมากปาล์มครับหมากปาล์มสามปีครับ สามปีผมขายตั้งแต่ สองปีหกเดือนครับเรื่องหมากปาล์มครับหมากปาล์ม ครับเด้ครับหมากปาล์มครับแมนเบิดครับเต็มต้นนี่ครับผมว่าก็ คือตอนปลูกกันว่าญาติมันบ่เป็นหมากครับเขาเจ้าว่ามัน อันมันมันมีตัวผู้เด้ท่านมันมี เออแมนอยู่ครับเพิ่นว่า ตามสืบถามตามรู้มากับเพิ่นว่าต้นหนึ่งนี่มันบางทีมันก็ เป็นทั้งผู้ทั้งแม่ครับแต่ว่าบางต้นนี่เป็นแม่เบิดครับนี่ครับนี่เด้มีแต่หมากครับ คันต้นดอกผู้ต้นผู้มันจะเป็นทั้งดอกเป็นพวงนะครับ ดอกเป็นพวง ครับนี่ครับตัวอย่างตัวอย่างตัวนี้ครับเต็มครับ มีดอกพวงนะอยู่ครับนี่เต็มครับหมากหมากปาล์ม เต็มเลยครับ ผมปลูกมาตั้งแต่ปี เอ่อหก ปีปบ เดือนพฤษภาครับปีหกหกหกศูนย์ครับเดือนพฤษภาหกศูนย์ครับ ผมปลูกได้สองปี ขายตั้งแต่ต้นปีใหม่เนี่ยครับบางต้นปีใหม่ของปีหกสามครับเดือนมกราผมก็ได้ขายแล้วปลูก ปลูกมาสองปีหกเดือน ก็ได้ขายได้เป็นหมากครับเป็นหมากตั้งแต่ อายุเก้าเดือนพุ่นนะครับเป็นหมากตั้งแต่อายุเก้าเดือน เป็นหมากทอกำปั้นนี่แหละเป็นหมากเป็นดอกครับเป็นดอก เต็มอยู่ผมว่าเอ้ามันคือเป็นแต่น้อยแท้วะ ครับก็เลย แต่ว่าพาพี่น้องมาเบิงมาสมสวนมาสมสวน ปาล์มน้อยครับปาล์มน้อยครับร้อยยี่สิบต้นครับร้อยสามต้นครับเนื้อที่กับประมาณหาไร่กว่าๆนี่แหละครับ ก็บ่หลายเพราะมันเนื้อที่มันมีที่ที่ที่จะเหมาะปลูกปาล์มครับเนี่ย มันมีแค่นี้ครับ อันนี้ดอกมันครับนี่ดอกดอกหอมหอมครับดอกหอมคือผักแมงดานี่แหละครับ หอมคือผักแมงดา กินโอ้ยหอมครับ เป็นแต่แซ่บครับ อันนี้ครับพี่น้องพามาเบิงครับมาเบิงสวนปาล์ม อันนี้หมาก ลิ้นไม้ครับปลูกซับปลูกแซมสวนปาล์มเนี่ยครับแล้วเป็นหมากครับเป็นหมากอยู่ลิ้นไม้ครับลิ้นไม้ ลิ้นไม้ครับลิ้นไม้ลิ้นฟ้าครับ หมากอยู่ครับลิ้นไม้ เตี้ยว่าท่านแต่มันบดเตี้ยดอกผมตัดสองเทือสามเทือแล้ว ก็ได้กินได้ขายอยู่ครับ ครับพามาเบิงมาสมครับการใส่น้ำ ใส่น้ำนี่แหละครับมาทอ พี วี ซี ผมเด่นนี่ นี่ครับนี่นี่ มื้อนี้คนธรรมดาบ้านๆ พามาเลาะเบิ่งสวนปาล์มน้อยครับนะครับมันจะบนต้นบักพร้าวผมก็ปลูกแซมปลูกแกมครับ ปลาปาล์มครับเพราะว่ามันห่างเก้าเมตรครับ นี่ครับ นี่ต้นบักพร้าวครับต้นบักพร้าวน้ำต้นพร้าวใหญ่ครับอันนี้พร้าวน้ำหอมอยู่ฝั่งนั้นพุทธครับคนละคนละหม่องต้นพร้าวใหญ่ครับเนี่ยปลูกแซมกับ อันต้นปาล์มแล้วครับ ใหญ่อยู่เด้ครับใหญ่อยู่ปีนี้ปีที่ สองครับนี่ปีที่สองเขาปีที่สามแล้วเหรอวะก็เริ่มเขาสามแล้วครับพร้าวเนี่ยครับ ปลูกแซมครับ ปลูกปาล์มได้ปีหนึ่งนะครับแล้วก็มาปลูกพร้าวครับแม่นล่ะ ครับนี่ปลูกพร้าวครับปลูกพร้าวปลูกพร้าวอยู่แถวนี้ก็มี สิบต้นสามต้นนี่แหละครับสิบกว่าต้นอยู่กับยี่สิบต้นพุ่นละ ครับนี่ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่นะครับปลูกข้าว ข้าวใส่น้ำให้มันแล้วครับใส่น้ำเปิดน้ำใส่ด้วยครับ นี่ครับต้น นี่ครับนี่นี่นี่อันพี่น้อง ปาล์มต้นพูครับต้นแม่ผสมต้นแม่เพิ่นว่านี่ครับมีดอกอันนี้มันหลาย ครับมันดอกดอกเป็นพวงครับ ดอกเป็นพวงครับนี่ดอกเป็นพวงอันนี้ครับเป็นพวงเลยครับ แล้วพี่น้องเอ้ยคันผู้ใดมีหัวมีสวนนะครับเด้อคนธรรมดาบ้านๆนี่ เอออยากแนะนำครับมีหัวมีสวนสวนที่เป็นน้ำซ้ำน้ำซึมนะครับเป็นหนองครับแบบหนอง เฮ็ดหยังบ่ได้ปลูกหยังบ่ได้เฮ็ดนากะ บ่ได้ซุมื้อเพิ่นก็บ่เฮ็ดแล้วล่ะนะครับหรือมีนากะ เฮ็ดแล้วบ่พอกินเออบ่พอใช้หั่น หามาปลูกปาล์มแล้วครับเออนี่ผมเฮ็ดยกคูครับนี่ ดินผมมันเป็นเป็นเป้ยเป็นเกยเป็นร่องคูครับเป็นร่องคูแต่ว่ามันเป็นน้ำซึมนะครับนี่เราโคมีเป็นคูครับเนี่ยเป็นคู คูไผ่คูมันเลยจ้างไมโครเขามายกร่องครับ ยกร่องเบิดสองหมื่นกว่าบาทครับนี่เป็นคูเป็นคูแล้วครับ เป็นคูเป็นคูแล้วครับคูไผ่คูมัน ยกร่องครับยกร่องเลย ครับพอดีก็ เลยว่าเอ้ามันเอาอย่างนั้นมาใส่เนาะดอกก็เลยคิดได้ก็เลย ไปหา ที่แรกว่าจะปลูกบักเงาะครับ บักเงาะกับ จักปีมันจะได้กินกันอย่างหน่อยก็สามปีสี่ปีครับ ครับนี่ครับนี่ระบบน้ำครับ โอ้นี่ท่อน้ำแตกครับท่อน้ำแตกบ่เนี่ย มันแตก เนี่ยครับพี่น้อง ผมก็เลยมาปลูกปาล์มครับ ปาล์มสองปีหกเดือนครับได้ขายนะครับต้นดอกต้นดอกปาล์มหมากปาล์มครับหมากปาล์ม ก็ชีสุกแล้วครับนี่นี่เริ่ม นี่ครับนี่ระบบน้ำครับระบบน้ำนะครับผมเอาใส่ลักษณะใส่เบิดมือครับนี่ใส่เบิดมือไว้เลยครับนี่ใส่ครับใส่เบิดมือไว้เลยครับระบบน้ำ นั่นแหละพี่น้องท่านผู้ใดมีดินเป็น ร่อง น้ำเป็นซ้ำเป็นน้ำซ้ำน้ำซับนะครับ อันเฮ็ดยังบ่ได้ก็ <coughs> แนะนำนะครับเด้อปลูกแล้วครับปาล์มครับเดี๋ยวนี้ก็โลหกบาทแล้วเด้ครับผมไปขายล่าสุดนี่ก็ห้าบาทเก้าสิบตังค์ครับ เออเดี๋ยวช่วงมันแพงก็แพงอยู่ครับ ได้ขายอยู่ครับขั้นผู้ใดมีหลายๆนี่แห้งดีแล้วครับ ได้เงินก็แนวใส่ปุ๋ยไว้แล้วก็ ทาตัดรถครับใส่ปุ๋ยใส่น้ำไว้เสียแล้วก็ทาตัดบ่ได้ มากเรื่องคือสวนยางซ้ำครับแต่ว่าคันสวนยางกับคันทีเป็นสูงทีเนื้อถ้ากับปลูกยางก็บ่เป็นหยังครับก็ดีครับอันนี้ครับระบบน้ำครับ เพราะว่า เพราะว่า สวนคันดินเขาเป็นน้ำซ้ำน้ำซึมนะครับ อันนี้น้ำครับปลูกปาล์มนี่แหละครับ เออคันผู้ใดมีเก้าไร่สิบไร่แห้งดีแล้วครับแห้งดีเพราะว่ามันจะได้เงินเลยแล้วครับเพราะว่า ระบบเจาะครับเจาะท่อครับนี่เจาะอันนี้ให้มัน ไอ้หูใหญ่ขึ้นจักหน่อยครับ จักจักหน่อยครับนี่เจาะหู เจาะหูเจาะหูครับ นะครับเปิดมือครับเปิดมือเลยครับ <coughs> แล้วครับสวนปาล์มผมครับนะ แม่เบิร์ดครับหกไร่ครับ ประมาณหกไร่เพราะอะไรไร่หนึ่งมันไก่ยี่สิบสองต้นนะครับประมาณนั่นแหละ เพราะว่าผมก็ได้เงินช่วงมันถือนะครับก็ได้เงินเว้นได้เงินค่าว่า ประกันราคาอยู่ด้วยครับพระเจ้าก็ซอยอยู่ครับซอยอยู่ได้อยู่เทื่อละพันกว่าบาทอยู่ครับเพราะว่าห้องมันหน่อยคันพระเจ้าคันเจ้ามีหลายคันเจ้าก็ได้หลายเลยครับ เขาก็ได้ขายพร้อมถึงมันอยู่สามบาทก็ สามบาทก็ เขาจะประกันไว้สี่บาทครับประกันไว้สี่บาทได้รัฐบาล สี่บาท คันถึงสี่บาทแล้วเขาเจ้าสิบ่ซอย เพราะว่าราคาดีอยู่ครับนี่ครับนี่ สุกแล้วครับนี่สุกแล้วผมพร้อมจะ ตัดแล้วเมื่อนานนะครับนี่นี่สุกแล้วครับนี่นี่สุกแล้วครับนี่เด็สุกแล้วแดงครับแดงแบบนี้ครับ สุกแล้วครับ เมื่อหนาผมกับชิมตัดเลย มีหลายอยู่ครับมีหลายอยู่กับบ่ได้เพราะว่ามัน มันหนาหนาวมันสุกซ่าครับเพิ่นว่าสุกซ่าหนาหนาวหนาแรง นานสุกครับ นั่นแหละครับพี่น้องเด้อคันผู้ใด <coughs> อยากอวยกลับบ้านกลับซองนี่สวนปาล์มครับสวนปาล์มครับโป่งครับนี่ระยะปาล์มสามปีครับปาล์มสามปี ครับนี่ปาล์มสามปีครับจังซี่แหละครับ ใหญ่แล้วเด้อครับใหญ่ กอดบ่ห่มแล้วสามคนกอดบ่ห่มแล้วครับ เออเพราะว่าน้ำดีปุ๋ยดีน้ำมีปุ๋ยมีซะนะครับ ท่านผู้ใดอยาก มีที่มีทางมีหัวมีสวนก็อยากกลับมาอยู่บ้านเฮาก็ ปลูกเลยนะครับเด้อปาล์มขั้นดินเป็นหนองเป็น น้ำซับน้ำซึมนะครับยกล่องเลยครับยกล่องแล้วจ้างรถเขามายกล่องแล้วก็ให้เป็นคูเป็นคูเป็นคูแล้วก็ ปลูกครับปลูกปาล์มแล้วครับ เออผมถือว่าใช้ได้ครับดีได้เงิน ก็ได้เงินเดือนเดือนหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เทื่อนึงตัดเทื่อเครือครับสองอาทิตย์ตัดเทื่อครับ สองอาทิตย์ก็ตัดแล้วครับนี่นี่ก็ลักษณะนี้ครับหมากปาล์มผมดกด้วยครับ พี่ดอกครับดอกยังเต็มอยู่ครับดอก นี่ดอกครับนี่ดอกดอก นี่หมากครับหมากแม่นเบิดครับ นั่นแหละครับ น้องก็ได้ปลูกรถครับเด้อแนะนำยินดีน้ำครับพี่น้องมาอยู่บ้านอยู่ซองแล้วก็ได้กลับมาบ้านมาซองก็ มาปลูกมาฝังตัวคันมีที่มีดินครับเออ เห็นดีน้ำเด้อครับเด้ออันนี้ต้นมันผสมคล้ายๆว่าเพิ่นว่ามันเป็นทั้งผู้ทั้งแม่นะครับอันนี้ดอกดอกเป็นพวงนะว่าเป็นดอกผู้มันผสมกัน อันนี้ดอกดอกต้นแม่เป็นหมากครับอันนี้เป็นหมาก ครับ นั่นแหละพี่น้องเด้อคัน มักคันชอบ การทำหาหากินของคนธรรมดาบ้านๆก็ได้ นี่แหละเกษตรกรของ ประเทศไทยครับก็ ผู้ใดมี บ่บ่มีนาก็เฮ็ดสวนสิแหละครับสวนสวนปาล์มแล้วครับ ปลูกไว้ครับ เออปลูกไว้เพื่อ อนาคตของเจ้าของนี่แหละครับ นี่ครับนี่หมากนี่ก็ที่สุกแล้วครับเนี่ยมันหนานี้มันสุก ยังอยู่ครับยังเขียวอยู่ยังเขียวอยู่ครับ เออก็มีสุก หลายอยู่ครับหลายอยู่หอมครับดอกมันหอมหอมครับเนี่ย หมากมันนะครับเป็นต้นทั้งผู้ทั้งแม่ครับเนี่ยมีต้นว่าเป็นผู้ ครับ นั่นแหละครับพี่น้องก็ได้ คันมักคันชอบคัน คลิปนี้ ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเด้อคนธรรมดาบ้านๆซ่องเกิดใหม่ครับ เรียนรู้อยู่ครับเฮ็ดใหม่ก็ยังบ่ทันเป็นหรอกครับนี่เพิ่งหมากปาล์มครับเพิ่งหมากปาล์มครับผม หมากโอ้ดกบ่พี่น้องดกบ่ดกบ่ เป็นสาวเป็นสาวอันครับเป็นสาว ทลายสาวแซงพุ่นนะครับยี่สิบแซงพุ่นครับแมนเพิ่นครับเนี่ย แต่ละต้นครับต้นมันดกต้นบ่ดกก็มีเจ็ดแปดอันสิบอันอยู่ครับ ต้นมันดกเนี่ยเป็นยี่สิบแซงเลยครับ สำหรับพี่น้อง ครับ กดติดตามให้ได้ครับเด้อคนเห็นคลิปนี้ก็ได้กดติดตามกดกระดิ่งให้ได้ครับเด้อ เบิ่งหมากปาล์มครับหมากปาล์มครับสะออนบ่ครับพี่น้องสะออนบ่ สะออนเด้อพี่น้องเด้อสะออนน้ำเด้อ พูดหมากปาล์มครับหมากปาล์ม ต้นมะพร้าวพี่น้องเอ้ยพูด ต้นนี้มันอยู่เขินเนี่ยแต่ว่ากระน้ำกระถึงคือกันครับแต่ว่ามันอยากทรงอยาก แหมแหมแน่ครับแหมแหมแต่ว่ากับปุ๋ยกับใส่ครับปุ๋ยใส่ฝุ่นฝุ่นกับบ่ได้ใส่ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นหดน้ำปุ๋ยครับ สำหรับครับคนธรรมดากะ บ่มีหยังดอกครับเด้อแนะนำมากะ พี่แนะน้องกะพามาเบิ่งสวน ปาล์มนะครับสวนปาล์ม สวนปาล์มสวน เกษตรปิกนิกครับเกษตรปิกนิกดอกครับเด้อ เออบ่หลายดอกห้าหกไร่ครับ ปลูกไว้เพื่อ ทำว่าเงิน เอ่อผู้สูงอายุแล้วครับนี่เงินผู้สูงอายุก็ได้หกร้อยครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เถอะผมมาใกล้ที่เฒ่าแล้วครับใกล้แล้วใกล้จะได้แล้วล่ะครับ เอ่อคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งแค่นี้แหละครับ กดกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ